สวัสดี ท่านเชนเดิน ผู้เชนเดินอาจารย์ถ่ายทอดบทธรรมทุกท่าน ด้วยอาวุโสผู้มีคุณธรรมทุกท่านสวัสดีครับ เเราไม่ได้เจอกันนานแล้ว คิดถึงทุกท่านถ้าท่านเชนเดินผู้เชนเดินอาจารย์ ก็เป็นห่วง อาวุโสทุกท่านสบายดีหรือเปล่า แต่ผู้น้อย คิดว่าทุกคนสบายดี เพราะว่าเราเป็นผู้บำเพ็ญธรรมผู้กินเจ กินเจสามารถเอ่อตดเกิด ด้วยกันโควิดได้กัน ไวรัสได้ ได้ทุกท่าน อ่าเป็นเสมอต้น เสมอไป ตั้งอย่างตั้งใจ ด้วยงานทำหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เอาเอ่ออาจารย์ ที่เป็นห่วง จนถึงผู้น้อยอย่าลองใช้วิธีนี้ เพื่อให้ส่งกำลังใจให้พี่น้องของเราทุกท่าน และวันนี้ เป็นครั้งแรก ที่ส่ง คลิปนี้ มาให้กำลังใจ พี่น้องของเรา อาจจะตื่นเต้นนิดนึงอาจจะ พูดด้วยงูงูปลาปลา แต่ไม่เป็นไรยังไง ทุกทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีครั้งแรก ถ้าผู้น้อยมีผู้ผิดพลาดประการใดหรืออะไรต่างๆหวังว่าอาจารย์ได้เอาสู่ทุกท่านชี้แนะส่งเสริมได้กำลังใจผู้น้อย และ ในช่วงโควิดนี้ เอาสู่ทุกท่าน รู้สึก เป็นยังไงมั่ง ชีวิตประจำวัน เครียดไหม หรือ สบายกว่าเดิม หรือ การวันบำเพ็ญ เดิมไปแล้ว บอกว่า ไม่มีกำลังใจที่จะบำเพ็ญแล้ว แต่ผู้น้อยคิดว่า ช่วงโควิดอ่ะ เป็นที่สิ่งที่โอกาส ที่ดีของเราที่บำเพ็ญได้ ทำไมผู้น้อยคิดว่า เป็นโอกาสที่ดีเพราะว่าตอนที่ไม่มีโควิด ทุกท่าน ก็จะคิดก็จะบอกว่าไม่ว่าง ทำงานอยู่ ไม่มีเวลา ไม่มีเวลาศึกษาธรรมไม่มีเวลามาห้องพระไม่มีเวลาบำเพ็ญธรรม และช่วงโควิด กลายเป็นว่าเป็นโอกาสที่ดีเพราะทุกคนว่างไปไหนไม่ได้อยู่ที่บ้าน อย่างนี้ เอาโสทุกท่าน ความคิดเหมือนผู้น้อยไหมครับ หรือ เหมือนมีอาวุโส บางท่าน ที่บอกกับผู้น้อยว่า เอ่ออโควิด ไม่มีคือไม่มีงานทำไม่มีกำลังใจบำเพ็ญ ผู้น้อยก็คิด และตอนที่มีงานทำตอนที่ไม่ว่าง ก็บอกว่าไม่มีเวลาบำเพ็ญ และตอนที่ว่าง ก็บอกว่าไม่มีไม่มีกำลังใจที่จะบำเพ็ญ และผู้น้อยจนถึงไปหาวิธี ไปหาข้อมูล วันนี้ผู้น้อยจะมาเสนอเอาสู่ทุกท่าน ช่วงนี้เป็นช่วงที่โอกาสที่ดี ที่บำเพ็ญได้ เพราะว่า มีเอ่อที่สมัยก่อน พระพุทธเจ้ามี นิทานหนึ่ง มีท่านหนึ่ง เป็นคนคนใช้คนงาน และถาม ถามพระพุทธเจ้าว่า เขาเป็น คนใช้ เขา ไม่มีเวลาไม่มีเวลาบำเพ็ญเลย และไม่มีไม่มีเวลาสร้างบุญสร้างกุศลเลย และ ไม่มีตังทำบุญเลย พระพุทธเจ้า จนบอกกับเขาว่า จริงๆน่ะ บำเพ็ญธรรมหรือสร้างบุญสร้างกุศล ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นต้องใช้เงิน สร้างบุญสร้างกุศลบำเพ็ญธรรม อยู่ในชีวิตประจำวันไม่ต้องใช้สักบาทเลย และคนใช้คนนี้เกินน่าสนใจ เอาสนทุกท่านสนใจไหมครับ ถ้าสนใจ ตอนนี้ ผู้น้อยก็จะมาเช ที่วิธี ทั้งเจ็ดอย่างที่พระพุทธเจ้าแนะนำไว้ ที่ไม่ทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลด้วยไม่ต้องใช้เงิน และสามารถบำเพ็ญในชีวิตประจำวันได้ ข้อที่หนึ่ง คือ ทำบุญด้วย สีหน้า เอาโสทุกท่าน ถ้าเรา มีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสให้กำลังใจ คนอื่น อย่างนี้ก็ถือว่าทำบุญ อย่างยิ่งช่วงที่ เวลานี้ อยู่ในช่วงโควิด ถ้าโควิดข้างนอกสิ่งแวดล้อม คือ เราเปิดทีวีดูข่าวต่างๆมีแต่ มีแต่ข่าวร้าย ข่าวไม่ดี และวันนี้ติดโควิด สองพัน กว่าคนวันนี้พวกโควิดเสียไปยี่สิบกว่าคนสามสิบกว่าคนอินฟังอินเครียด ถ้าเรา เครียดเดี๋ยวแล้วถ้าสีหน้าเราเครียดตามแต่คุณเหมือนมองแล้ว ก็ยิ่งเครียดไปอีก ถ้าเราสามารถ เอาสีหน้ายิ้มย้ำแจ่มใสส่งกำลังใจให้คนอื่น อย่างนี้ก็ถือว่า ทำบุญ ยิ้ม เป็นสิ่งที่ ใช้ทำบุญ ด้วยง่ายที่สุด เหมือนกับผู้น้อยถ้าเวลาไม่ยิ้มรู้สึกยังไง มีเอ่อ มีบางท่านบอกว่าถ้าผู้น้อยไม่ยิ้มเหมือนน่าเครียดน่ามื่นน่าดู ไม่มีใครมาเข้าใกล้ แต่ถ้าเวลา ยิ้ม ยิ้มไปยิ้มมาก็จะเหมือน ข้างหลังของผู้น้อย เห็นเห็นไหมพระศรีอานของเรา ยิ้มย้ำแจ่มใสท้องใหญ่ใจว่างใครใครก็อย่ามาใครใครก็อย่ามาเข้าใกล้ แค่นี้ ก็ถือว่า ทำบุญแล้วครับอันนี้เป็นข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองคือทำบุญ ด้วย ตา สายตา ถ้าเราสายตาตอนนี้อินเป็นโควิดไปไหนต้องเอาผ้าปิดจมูกปิดไว้เดอเด็ด เดอเด็ดตา ถ้าเราส่องเราส่องตา ที่เมตตา ส่องตาที่ห่วงใย อย่างนี้ก็ให้กำลังใจเหมือนกัน อย่างนี้ก็ถือว่าทำบุญ แต่ ผู้น้อยเสียเปรียบที่ว่าผู้น้อย เป็นตาตีตาเล็ก ทุกคนอาจจะมองไม่ค่อยออกแม้แต่ว่าผู้น้อย กำลังใส่ใจกำลัง กำลังใส่ใจ จ้อง เอาโส ห่วงใยเอาโสอาจจะเอาโสบางท่านอาจจะมองไม่เห็นตาของผู้น้อยก็ได้อันนี้ก็เป็นของเสียเปรียบของผู้น้อยแต่เอาโสทุกท่าน คือได้เปรียบเพราะว่า คือด้วยกรรมพันธุ์ของคนไทยทั้งหลาย คือตาของ คนไทยมีแต่ตาโต และ ผ้าปิดจมูกปิดไว้เดอแต่ตา เอาตาส่งกำลังใจให้ ญาติธรรม อย่างนี้ ส่ง เอาตาส่งพลังใจให้ คนอื่นอย่างนี้ก็ถือว่า ทำบุญ ถือว่า มีมีความเมตตา อีกความหมายหนึ่งก็คือ เอาใจใส่เอาตาใส่เอา มองคนอื่นมั่งใส่ใจคนอื่นมั่ง มองเห็นคนอื่นมั่ง ห่วงใยคนอื่นด้วย อันนี้ก็ถือว่ามีบุญครับ ข้อที่สาม คือสำคัญที่สุด คือทำบุญด้วย ปาก ทำบุญด้วยปากมีสองอย่าง หนึ่งคือการพูด คือปากที่ออกคือการพูด การจา อีกอีก อีกอย่างหนึ่งคือ ด้วยการเข้า การกินการการกิน กินด้วยถูกต้อง ก็ถือว่ามีบุญการด้วยกินด้วยไม่ถูกต้องก็ถือว่าเป็นบาป เรามาพูดเรื่องการพูดจาก่อน ถ้าเราพูด เราพูดด้วย ความพูด พูดให้คนอื่นมีกำลังใจ อย่างนี้ก็ถือว่ามีบุญอย่างยิ่งช่วงนี้ โควิดเราไปไหนไม่ได้ แล้วตอนนี้โซเชียลก็เยอะ ถ้าเราส่งได้ ไปให้กำลังใจคนอื่น อย่างนี้ก็ถือว่า ทำบุญด้วยปากทำบุญด้วย เอ่อทำบุญด้วยกำลังใจ หรือ โทรหากัน เอาสอ ญาติธรรมพี่น้องกันไม่ได้เจอหน้ากัน นานแล้ว ถ้าเราโทรหากันห่วงใยกัน โทรไปตอนนี้สบายดีไหมเป็นยังไงมั่ง แค่ห่วงใยให้กำลังใจอย่างนี้ก็ถือว่า มีบุญ หรือ โทรคือ ตอนนี้อย่างตอนนี้มีไลน์มีเฟซ มีโซเชียลเยอะ เราก็แชร์ข้อความ ให้กำลังใจ สู้ๆนะ เดี๋ยวก็ผ่านไป สู้ๆนะ เดี๋ยว เราก็ได้เจอกัน แค่นี้ ก็มีบุญเหมือนกัน ดีกว่า แชร์ ด้วย เออไม่ควร ข่าวร้ายข่าวปลอม ข่าวไม่ดีอย่างนั้นเราไม่ควรแชร์ เราไม่ควรพูด ทำให้คนอื่นเสียกำลังใจ เราไม่ควรทำ อันนี้คือทำทำบุญด้วยปากพูด อีกความอีกความหมายหนึ่งก็คือ วิทยาเป็นทัน อย่างเช่นเราเช โอว่าของเสียสิทธิ์ อย่างนี้ก็ถือว่ามีบุญ ถ้าเราเชด้วย เอ่อข่าวร้ายข่าวปลอมหรืออะไรต่างๆที่ ไม่ดีทำให้เสียเสียพลังเสียกำลังใจ นั่นก็เป็นบาป แล้วก็เรื่องทำบุญด้วยปากอีกข้อหนึ่งที่เมื่อกี้บอกคือการกิน กินดี กินถูก มีบุญ บุญมาจากไหนบุญมาจากการกินอย่างเช่น ผู้น้อยดูเช็คข้อมูลคร่าวๆที่ว่า ส่วนมากอาวุโสที่กินเจ จะติดโควิดยาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนที่ ติดโควิดคือ ไม่กินเจ อันนี้คือข้อมูลนี้ อาจจะถูกถูกผิดไม่รู้แต่อันนี้คือเท่าที่ผู้น้อยที่ ที่รู้สึกมาที่ที่คัดข้อมูลมา รู้สึกว่าเป็นอย่างนั้น เพราะว่า อาหารเจ กินแล้วเป็น เป็นด่าน คือร่างกายของเราถ้ามี สายเลือดของเราถ้าเป็น เป็นกรด ก็จะติดเชื้อง่าย ก็จะเป็น ร้อนใน ต่างๆ ถ้า เป็นด่าน ก็จะแอนตี้ไวรัสได้ ดังเช่น มะนาว เป็นด่าง ถ้าเวลาร้อนใน ป่ามีแผล ต่างๆถ้าเรากินถ้าเรากินมะนาว ก็สามารถ แก้ได้ ถ้าของหวานอย่างเช่น ทุเรียน เป็นของหวานเป็นเป็นกรด กินเยอะร้อนใน คือเหมือนอย่างเช่นอย่างนั้นเพราะด้วยด้วยกันเวลาผู้น้อยจะไม่ อธิบายอธิบายเยอะ เอาโสทุกท่าน ก็จะดูความหมายของผู้น้อยคือ เราการกิน ก็ต้องระวัง สิ่งที่เป็น ด่าง เรากินได้ สิ่งที่เป็นกรด เราไม่กินอย่างนี้ก็เป็นวิธีที่ในช่วงกันโควิดได้ อันนี้คือวิธีการกินถ้ากินถูกมีบุญเพราะว่าสุขภาพแข็งแรง ถ้ากินผิด ไม่เราไม่ต้องพูดถึงเป็นบาป แค่เสียร่าง คือคือเสียร่างกาย ก็ก็เครียดแล้วก็ก็ทุกข์แล้วใช่ไหมครับ อันนี้คือวิธีการกิน วิธีการทำบุญด้วยปาก ต่อไป ทำบุญด้วยกาย คือกายเป็นทัน กายเป็นทัน กายเป็นทันช่วงนี้ เราบางทีเราจะมา ทำบุญใส่บาตร ใส่บาตรอาจจะยาก แต่ถ้าเราอยู่ที่บ้าน เราปฏิบัติ กายเที่ยงตรง เรา ปฏิบัติ ให้เป็นแบบอย่างที่ดี ของลูกหลานเรา อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นบุญ ควรทำเราทำควรไม่ทำ ควรไม่ควรที่ไม่ไม่น่าทำเราไม่ไปทำ อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นบุญ ถ้ามีโอกาส มีโอกาส คือโควิดเรื่องซาลงแล้ว เรา มาช่วย งานทำ เรามาช่วยทำความสะอาดห้องพระ อย่างเช่น ที่ดูข้างหลังของผู้น้อยอันนี้ห้องพระเรา เงาดีไหมครับ นี่แหละคือเป็นต้องอาศัยอาวุโส หลายๆท่าน มาถูทุกวัน มาไกลมาทำกายเป็นทัน เราจึงให้มีห้องพระ ที่สะอาดเขา สะอาดเงาเงาดีขนาดนี้ อันนี้เรียกว่า กายเป็นทัน ต่อไปคือใจเป็นทัน เอาโสทุกท่าน ใจเป็นทันสำคัญมาก คือใจเราคิดดี ก็เป็นบุญ ใจเราคิดร้าย ก็เป็นบาป คิดดีกับคิดร้าย ใครรู้ เรารู้ฟ้ารู้ ใช่ไหมครับ ใจเราคิดดี เราก็จะปฏิบัติได้ดี ใจเราคิดไม่ดี ก็จะกลายเป็นทัศนคติไม่ดีก็จะมีโอกาสสร้างบาป เอาโสทุกท่าน เรา ตอนนี้ ยังตั้งใจบำเพ็ญหรือเปล่า ยังตั้งใจบำเพ็ญหรือเปล่าครับ อะไร อาจารย์จี้กองถามเราว่าอะไรเรียกว่าตั้งใจ ตั้งใจก็คือ ตั้งแต่ที่เรารับธรรมะ ตั้งแต่ที่เราตั้งปณิธานกินเจตั้งแต่ที่เรา เปิดใจที่จะบำเพ็ญ และอะไรเรียกว่าใจ ใจยังเหมือนเดิมหรือเปล่า ใจยังเหมือนเดิมหรือเปล่า ใจเรา ยังเหมือนที่ตอนที่เราบำกรรมที่ที่ที่ เอ่อ ช่วงที่เปิดเปิด มีปณิธาน ที่เกิดศรัทธา ยังเป็นใจนั้นหรือเปล่า อันนี้คืออาจารย์จี้กง แนะนำไว้ อย่าให้ ศิษย์รักทั้งหลาย ใจต้อง ตั้งใจรักเสมอต้นเสมอไป ไอ้เรียกว่าทำบุญ ด้วย ใจ เอาโสทุกท่านพูดถึงว่าทำบุญด้วยใจเสมอต้นเสมอไปตอนนี้เอาโสทุกท่าน ใจ ยังเหมือนเดิมไหมครับเราไม่ได้เจอกัน นานแล้วเป็นปีแล้ว ปีกว่าแล้ว และใจ ยัง เหมือนเดิมหรือเปล่าเดอว่า เดอว่า ดึงอ่อน ท้อถอยไปแล้ว ต้องระวัง เราอยู่ที่บ้าน เราไม่ได้เปิดชั้นเรียน ท่านเฉินเหรินเมตตาบอกว่า เราหยุดชั้นเรียนแต่เราไม่ได้หยุด การบำเพ็ญ เราหยุดชั้นเรียน เราไม่ได้หยุดการศึกษา อันนี้คือท่านเฉินเหรินเมตตาที่ฝากไว้ จนถึงผู้น้อย อย่าได้หาหลายๆวิธี มาส่งกำลังใจให้พี่น้องของเราทั้งหลาย แต่อาจจะเป็นครั้งแรก จนถึงทำให้ รู้สึกมัน งูงูปลาปลาติดติดขัดขัด ภาษาไทยอินไม่คล่องอยู่แล้วไม่รู้ว่าเอาโสทุกท่าน ฟังรู้เรื่องหรือเปล่า อันนี้คือ ครั้งแรก ที่ผู้น้อย ลองศึกษาและวิดีโอคลิปนี้สั้นๆและหวังว่าเอาโสทุกท่านอันนี้สามารถต่อเอาโสทุกท่านด้วยมีกำลังใจ ถ้า มีเอาโสท่านไหน ออกความคิดเห็น เอ่อจะรบกวนเอาโสทุกท่าน ฝากข้อความในไลน์กลุ่ม ผู้น้อย ก็จะได้เห็น หรือเอาโสท่านไหน มีหัวข้อที่ดีดีดีก็สามารถแชร์ขึ้นมาได้ หรือเอาโสท่านไหน อย่าให้ ท่านเช่นเหรินผู้เช่นเหรินอาจารย์หรือว่าเอาโสทุกท่านห่วงคิดถึง ก็สามารถอัดวิดีโอ สั้นๆคลิปสั้นๆแชร์เข้ามาในกลุ่มได้ ให้ให้เราดูว่าอ๋อเราใจเราอย่างเหมือนเดิมใจเรายังอยู่ด้วยกันใจเราเราใจเราใจเราไม่ไปไหน อย่างนี้ดีไหมครับ วันนี้คุณไอ้ก็ คือเป็นครั้งแรกก็ คือแค่แชร์ความรู้สึกความในใจนิดๆหน่อยๆ ให้กำลังใจของเอาโสทุกท่านทั้งหลายเพียงเท่านี้ถ้ามีผิดพลาดประการใดขออ่าท่าน เฉินเหรินได้พูดเฉินเหรินตาจันได้เอาโสทุกท่านชี้แนะส่งเสริมด้วยต่อไปขอบคุณครับ